สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชมวันนี้พี่นกน้อยมีโปรนะคะ โปรจัดพิเศษให้ส่งท้ายวันปีเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์พี่นกก่อนนะคะ โทร add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะท่านผู้ชมโทรย้ำๆหน่อยนะคะบางทีพี่นกก็รับสายไม่ทันนะคะ วันนี้ปล่อยบอนสีสวยๆถูกมากมายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่นกบอกโปรก่อนจ้ะ
<laughs> โปรนะคะ โปรวันนี้นะคะพี่แมว 5 ต้นส่งให้ฟรีค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อไม่ถึง 5 ต้น
จ้ะ
นะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิม เหมาเหมานะคะ
จ้ะ
อยู่ที่ 50 บาท แล้วก็ปลายทาง 70 บาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมปลายทางคือ70 บาท ถ้าโอน50 บาท แต่ถ้าซื้อ5ต้นไปคือส่งฟรีเลยนะคะ FC
ค่ะ
โอ้ยวันนี้บอนสีพี่นกอ่ะสวยแล้วไซส์ของเขาเนี่ยท่านผู้ชมดูดิอย่างธาตุบางแก้วเห็นไหมคะไซส์นี่สวยมากนะคะ แล้วก็กัดหน้าเต็มสีสวยแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่นะคะ เป็นธาตุบางแก้วนะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ต้นนี้ก่อนชินนะบัญชรค่ะท่านผู้ชมค่ะชินนะบัญชรกัดสีสวยมาแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้โหโปรนี้เป็นโปรพิเศษและถูกจริงๆท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ
ค่ะ
ชินนะบัญชรเนาะกระถางละ
150 บาททุกกระถางจ้า
150 บาทท่านผู้ชมชินนะบัญชรเนี่ยเป็นบอนเก่าเรานะคะ
ค่ะ
สวยมากนะคะท่านผู้ชมสวยมาก150 บาทโอ้โห
มีอยู่
วันนี้
6 กระถางค่ะพี่แมว
พอไหมเนี่ยเฉพาะชินนะบัญชรไม่พอแน่นอนนะมี 6กระถางนะคะ FC นะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต่อมาเป็นเกาะเกร็ด
ค่ะ
ด่างเหลืองมาแบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ 250 บาทค่ะพี่แมว
250 บาทนะคะ
ค่ะ
ใบเขียวนะ FC ไม่ต้องไปติดจะไม่ต้องไปตกใจพี่นกมันเขียว2ใบเลย ไม่ต้องไปตกใจนะคะ ใบเขียวเนี่ยเขาเป็นใบที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงแล้วหลอดใหม่ออกมาเขาจะแทงเหลืองออกมาแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือไม่ใช่ลุ้นด่างนะคะอันนี้คือละด่างแล้วนะคะ FC ด่างแล้วนะนี่นะคะ ถ้าลุ้นด่างเราจะบอกว่าลุ้นด่างนะคะ นี่คือด่างแล้วนะคะ
อือฮึ
250 บาทจ้า
จ้า
นี่นะคะ ต่อมาต้นนี้จ้า
ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าพรหมณีค่ะพี่แมว
ค่ะพรหมณีนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนกาบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นบอนป้ายนะคะนี่ป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
กระถางละเท่าไหร่เอ่ย
กระถางละ 200 บาทจ้ะ
จาก200 บาทนะคะท่านผู้ชมลากเดินเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะลากเดินเต็มแล้วนะ
อือฮึ ค่ะ
250อ่ะ
200 ถ้วนค่ะ
200 ถ้วนนะคะป้าแมวชอบเติมไปเรื่อยเลย FC
ค่ะ <laughs> จ้า 200 ถ้วน
200 ถ้วนนะคะ
ค่ะพี่แมว
เอาด้านริมก่อนจ้ะ
ด้านในนะคะ ในสุดเป็น
จ้า
เขาเรียกว่าอะไร จังหวัดสงขลาค่ะพี่แมว
จ้า
จังหวัดสงขลานะคะ ต้นละกระถางละ 100 บาท
จ้า
ค่ะ มี 4 กระถางจ้า
โอ้ยสงขลาไซส์ใหญ่นะคะ100 บาทนะจ๊ะ FC
ค่ะ
ต่อมาเป็นธาตุบางแก้วท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวชอบมากเลยนะคะธาตุบางแก้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ไซส์สวยๆหน้าสวยๆแบบนี้เลยกระถางเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าบางแก้ววันนี้ก็ปล่อยราคาพิเศษนะคะ
จ้า
ส่งท้ายปีนะคะ
จ้า
ให้กระถางละ 200 บาททุกกระถางจ้า
200 บาทนะคะ FC 200 บาทนะธาตุบางแก้วนะคะไซส์สวยๆแบบนี้นะ
จ้า ค่ะพี่แมว ค่ะ
ค่ะต่อมาด้านริมนี่ก่อนเอาเจ้าจักรพรรดิก่อนจ้ะ
เจ้าจักรพรรดิให้150 บาทจ้ะ
จ้ะเจ้าจักรพรรดิเป็นบอนด่างนะคะ FC
ค่ะ
150 บาทเอาข้างๆเจ้าจักรพรรดิอีกต้นหนึ่ง้
ขางๆเจ้าจักรพรรดิชื่อว่าแก้วมณีค่ะพี่แมว
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
แก้วมณีราคาต้นละ200 บาท
จ้ะเอาต้นนี้จ้ะ
จ้ะอันนั้นเบญจรงค์น้ำทอง
จ้ะ
นะคะ200 บาท
ค่ะต้นนี้จ้ะ
ค่ะ อันนี้เพชรเกร็ดมณีนะคะ
จ้ะ
ราคา350 บาทค่ะพี่
จ้ะด่างสวยๆเลยนะคะเพชรเกล็ดมณีเนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้
ยอดมงกุฎ
นนี้ยอดมงกุฎนะคะให้ไปที่200
จ้ะ
บาทจ้า
จ้ะไซส์ใหญ่แล้วด่างสวยนะคะมาต้นนี้ค่ะเรนูนครนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะพี่แมว
จ้ะ
เรนูนครนะคะวันนี้ก็ให้ไปราคาพิเศษเท่ากับกอเกตนะคะ250 บาท
จ้ะ250 บาทนะคะ FC
ค่ะ
ต้นนี้จ้า
ต้นนั้นเพชรติวานนท์นะคะ
จ้ะ
เพชรติวานนท์ให้200 บาทมี2กระถางจ้ะ
จ้ะ
จ้า
นาคราช
พญานาคราชมีกระถางเดียวนะคะวันนี้ให้ไป200
จ้ะ
บาทจ้า
จ้ะอ่ะต่อมาต้นนี้จ้ะ
พญาขอมแดง
จ้ะ
พญาขอมแดงอันนี้หลุดจองค่ะพี่แมว
อ๋อหลุดจองเนาะ
ใช่หลุดจอง
ค่ะเพราะมี FC ถามว่าแมวเหมือนกันเนี่ยของพี่นกน้อยไปหรือยังป้าแมวก็ตอบไปว่าไปแล้ว
ใช่ค่ะพอ
อ่ะตอนนี้หลุดจองนะคะเท่าไหร่เอ่ย
200 บาทค่ะ
จ้ะ 200 บาทนะคะ FC โทรหาพี่นกเลยนะคะสวยมากนะคะพญาขอมแดงนะ
ค่ะ มีกระถางเดียวนะจ้า
จ้ะ เอาต้นนู้นก่อนจ้า
ต้นในเรียกทวีลาภค่ะพี่แมว
จ้ะ
ทวีลาภ150 บาท
จ้ะ
มี2กระถาง
อ่ะต้นนี้จ้ะ
จ้ะ ต้นนั้น ลูกไม้
หงลูกไม้
หงดรุณ
จ้ะ
เป็นลูกไม้ผสมนะพี่มีกระถางเดียวหงดรุณเนาะ
จ้ะ ค่ะ
หนูให้ที่250 บาท
จ้ะเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมย้ำนะคะลูกไม้หงส์นรุณนะคะเหมือนแม่เลยนะสีสันนะ
สวย ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นปู่ขาวนะคะ FC ปู่ขาว
ค่ะ หลวงปู่ขาว
จ้ะมีสองกระถางนะคะกัดสีแบบนี้แล้วนะคะกระถางเท่าไหร่เอ่ย
นะคะ หลวงปู่ขาวนี่หนูให้ กระถางไหนก่อนดีคะพี่แมว
จะเอากระถางนี้ก่อนจ้ะ
กระถางนั้นเนาะ
จ้ะ
กระถางนั้น200 บาท
จ้ะอธิกัดสีแล้วจ้ะ
กัดสีแล้วก็คือ250
จ้ะ250 บาทนะคะ FC นี่นะคะโอ้โหบอนสีสวยๆมากเลยนะคะวันนี้นะ
จ้ะ ค่ะ วันนี้ให้ราคาพิเศษเลย
ต่อมาต้นนี้จ้ะ
อะไรนะพี่แมวหนูก็
เทพอะไร
เทพสายลุง
จ้ะเทพสายลุง
เทพสายลุงนะคะ
จ้ะ
ให้กระถางละ500 บาท
จ้ะ500 บาทนะเทพอักษราด่างสวยๆแบบนี้เลยจ้า
เทพอัศรานะคะ250
250 บาท
ค่ะค่ะ
นะต้นนี้จ้ะ
ต่อไปเป็นเทพอมรินทร์นะคะพี่แมว
จ้ะ มี5กระถางนะคะ FC
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยเทพอมรินทร์
เท พอมรินทร์นะคะหนูปล่อยในราคา150 บาทค่ะวันนี้
จ้ะ 150 บาทนะคะท่านผู้ชมเทพอมรินทร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเป็นคุณหญิงจ้า
คุณหญิงนะคะ
จ้ะ
ให้ราคา200 บาทค่ะมีกระถางเดียว
จ้ะ หนุมานค่ะ
หนุมานอมพระพรา
จ้ะ
100 บาทจ้ะ
จ้ะ
ต่อกันที่เสวตโลหิตค่ะพี่แมว
จ้ะ
กระถางละ500 บาท
จ้ะต้นนี้เป็นบอนป้ายเลยสวยๆจ้ะ
นะคะ บนป้ายสมบัติสยามนะคะ มีกระถางเดียวเช่นเดียวกันค่ะ
จ้ะ
ให้300 บาท
300 บาทนะคะสมบัติสยามนะ
ค่ะ
ต่อมาต้นนี้ค่ะ
อันนี้เป็นตุลาการนะคะ
จ้ะ
ค่ะมีกระถางเดียวค่ะพี่แมว500 บาท
จ้ะ500 บาทนะคะตุลาการนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาต้นไหนก่อนเลยต้นไหนๆจ้ะ
ต้นใน
มี3กระถาง
ศิลาเพชร
จ้ะ
ศิลาเพชรนะคะ
จ้ะ
มี3กระถางวันนี้ให้150
จ้ะ
บาทจ้า
150 บาทนะคะท่านผู้ชมศิลาเพชรนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วข้างๆศิลาเพชรนะ
ข้างศิลาเพชรเป็นจังหวัดสุโขทัย
จ้ะ
วันนี้ปล่อย100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
อันนี้เมืองใหม่ค่ะพี่แมว
จ้ะมี3กระถาง
เมืองใหม่จะมี3ไซส์ใช่ไหม
จ้ะ3ไซส์
2ไซส์นี้
ไซส์นี้ก่อนจ้ะ
150 บาท
150 บาท
ค่ะ อันนี้200
จ้ะ
อันนั้นจะเป็น250
จ้ะ
ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ ต่อกันที่เทพเทวา
จ้ะเทพเทวาป้ายจ้ะ
เทพ ค่ะมี2กระถางค่ะพี่แมว
จ้ะ
หนูให้กระถางละ200 บาท
นี่นะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายแล้วนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เทพเทวานะคะต้นนี้จ้า
ค่ะ อันนี้พรพระร่วงค่ะ
จ้า
เป็นไม้เก่านะคะแล้วก็หายากเนาะ
จ้า จ้า
ให้ไป200 บาทจ้า
200 บาทนะคะพรพาล่วงนะ
จ้ะ อันนี้
ตุ๊กแกป่ะ
ตุ๊กแกค่ะพี่แมว
จ้ะตุ๊กแกก้านดำนะคะท่านผู้ชม
ตุ๊กแกก้านดำ
ไซส์สวยแล้วนะคะเท่าไหร่เอ่ย
ตุ๊กแกก้านดำนะคะให้ไปค่ะวันนี้150 บาท
150 บาทนะคะ FC โอ้โหสวยมากนะคะนี่
มี2 กระถาง
นะคะโอ้อันนี้สวยจริงๆนะ
ค่ะตุ๊กแกก้านดำนะคะมันมี
ต่อมาต้นนี้
ค่ะอันนี้ขุนไกร
จ้ะ
ขุนไกรมี2กระถางเช่นเดียวกันนะจ๊ะ
จ้ะ
ให้กระถางละ200 บาทค่ะพี่แมว
โอ้ป้ายสวยมากนะคะขุนไกรนะ
ค่ะ
เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณให้150
จ้ะ
บาทจ้า
150 บาทนะคะกัดสีชมพูสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้พรายจันทร์นะคะให้150
พายจัน จ้ะ
บาท
จ้ะ
ค่ะ
พายจัน150 บาท
พรายจันทร์150 บาทจ้า
แล้วทศกัณฐ์แล้วหนู
ทศกัณฐ์วันนี้มีต้นเดียวนะเดี๋ยวต้นเดียวหนูให้100
จ้ะ
บาท
100 บาทอ่ะ
ค่ะ ต่อกันที่เจ้าพญานาหมื่น
จ้ะ
เจ้าพระยานาหมื่น150 บาทค่ะพี่แมวมี2กระถาง
จ้ะ สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมเจ้าพญานาหมื่นไซส์ใหญ่แล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองค่ะ
ศิราหุ้มทองศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองนะคะ
จ้ะ เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้ให้ไป150ค่ะพี่แมว
150 บาททุกกระถางนะคะ FC
ค่ะ
นี่นะคะโอ้ยตัวนี้สวยจังเลยหนู
ศิลาหุ้มทองนะคะอันนี้องค์หญิงอนัญญาเหลือกระถางเดียว
จ้ะ จ้ะ
150ค่ะ
150 บาทชมพูทวีป
จ้ะ ชมพูทวีปไซส์นี้150ค่ะพี่แมว
150 บาท
ค่ะ ไซส์นี้ก็150 บาท
จ้ะ
ค่ะแล้วก็มันจะมีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะหนูขอ200 บาท
จ้ะต้นนี้200 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะต่อไปจ้ะ
ค่ะ อืม ที่เรียกว่าอะไรนะ
อะไรเอ่ยหนุมานออกศึกหรืออะไร
ใช่ค่ะพี่แมวไอ้กุมภกัน
กุมภกัน
กุมภกันแต่เป็นฟอร์มสวย
จ้ะ
กุมภกันนะคะ
จ้ะ
หนูให้กระถางละ100 บาท
100 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะกุมภกัน
ต่อไปเป็นม้าแก้วไหมข้างใน
ค่ะมาแก้ว
จ้ะ
มาแก้วนะคะกระถางละ100 บาทค่ะวันนี้
100 บาทนะ
ให้100 บาท
ตัวนี้
วาสุกรี
จ้ะ
วาสุกีก็100 บาทค่ะมี2กระถางจ้ะพี่แมว
จ้ะ
นี้จังหวัดกระบี่จ้ะ
จ้ะ
100 บาทเช่นเดียวกัน
จังหวัดกระบี่จะเป็นบอนใบกลมสวยนะคะ FC นี่นะคะ
ค่ะมี3 กระถาง
อ้าวยังเหลือสุขีบจัดทับ2ต้นจ้า
สุครีบจัดทับ สุครีบจัดทับ
กัดสีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ให้ไปกระถางละ100 บาท
100 บาท
มี 2 กระถาง
มี 2กระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสีเต็มเขาจะสวยมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะมี 2กระถางนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
รวยล้นฟ้าค่ะพี่แมววันนี้ก็เซลล์เหมือนกันนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ให้ที่100 บาททุกกระถางเลยรวยล้นฟ้านะคะ
เป็นรวยล้นฟ้ากระดูกขาว100 บาทใช่ไหม
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชม
ให้วันนี้ให้100 บาท
จะพอไหมเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ต้นนี้จ้ะ
ต้นนั้นเรียกว่า อะไรนะพี่แมวนิลทรัพย์
จ้ะ
นิลทรัพย์100 บาท
100 บาท
ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
เห็นไอ้บันดาลทรัพย์
จ้ะบันดาลทรัพย์จ้ะ
นะคะบันดาลทรัพย์150ค่ะ
จ้ะ
บันดาลทรัพย์ สุดปรารถนา
เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ สุดปรารถนา150ค่ะไซส์โตนะคะ
จ้ายอดมงกุฎจ้ะ
ค่ะ ยอดมงกุฎยอดมงกุฎหนู
มี2 กระถางนะคะท่านผู้ชม
ให้ หนูให้ไป150เท่ากัน
150 บาทเท่ากันนะจ๊ะ
ค่ะ
ต่อมาด้านนี้เป็นสุนทรภู่นะคะ FC
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
สุนทรภู่150 บาทค่ะพี่แมว
150 บาทนะคะ
ค่ะ
ม่วงจรัส
ม่วงจรัสกุล
จ้ะ
มีแค่2นะคะ
จ้ะ
ค่ะ100 บาท
100 บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะด้านนี้สมบัติสยามลุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมเท่าไหร่เอ่ย
สมบัติสยามลุ้นป้ายวันนี้ให้70 บาท
70 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้หนุมานครองเมืองค่ะ
จ้ะ
ไซส์น่ารักดีเนาะพี่แมว
จ้ะ
<laughs> ไซส์นี้ให้100 บาท
100 บาทท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะหนุมานครองเมืองจ้ะต้นนี้จ้ะ
มีกระถางเดียวนะคะ จ้ะ อันนี้เป็นตับจังหวัด
จ้ะ
ตับเดือนค่ะพี่แมว
จ้ะตับเดือนจ้ะ
ของพอดีของลูกสาวเนาะเลยซื้อมาเผื่อ
จ้ะ
FC เดือนมีนาคม
จ้ะ
ค่ะ150 บาท
150 บาทมี2กระถางนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเดือนเกิดนะคะเป็นเดือนมีนาคม
จ้ะ ต้นนี้จ้ะ
ค่ะ อันนี้ณเมืองนนท์
นางเมืองนนท์ จ้ะ
ณเมืองนนท์ลุ้นใช่ไหมคะพี่แมวจ้ะก็หนูก็ให้ไปที่100
จ้ะ
บาทค่ะวันนี้
100 บาทต้นนี้ล่ะ
ค่ะ อันนั้นเป็นลูกไม้พันท้ายนรสิงห์
จ้ะ
ลูกไม้พันท้ายวันนี้ก็ให้ไปที่ราคา150 บาท
150 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
มาต้นนี้จ้ะต้นนี้เป็นต้นแม่
ใช่ ต้นนี้เอามาให้
FC ดูเนาะว่าเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ โตมาเขาจะสวยมาก
ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้ เทพนรสิงห์ค่ะพี่แมว
จ้ะ นี่นะคะต้นแบบนี้ขายนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้ขายนะคะ ขายแล้วเขาจะกัดสีเหมือนต้นแม่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
FC สีมาแล้วนะมี 3กระถางค่ะกระถางละเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ เทพนรสิงห์นะคะ
จ้ะ
ไซส์นี้
จ้ะ
250ค่ะพี่แมว
จ้ะ 250แล้วไซส์นี้ล่ะคะ
ก็250เท่ากันเนาะ
250เท่ากันนะคะมี 3กระถางนะคะท่านผู้ชมเทพนรสิงห์นะคะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ต้นแม่
นี่ต้นแม่นะ
นะคะ สวยมาก
สวยค่ะ
แล้วก็เป็นแข้งเป็นอะไรอย่างนี้นะคะพี่
จะมีกาบนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
เทพดาราค่ะพี่แมวเทพดาราไซส์โตๆเลยพี่แมวนั่นน่ะ
จ้ะ ไซส์สวยๆเลยเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ 200 บาท
200 บาท
มีกระถางเดียว
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ ธาตุบางแก้ว
จ้ะ
ไซส์ใหญ่
จ้ะ
ไซส์ใหญ่300ค่ะพี่แมวมี2 กระถาง
300บาทนะคะท่านผู้ชมอ่ะต้นนี้จ้ะ
ค่ะ อันนี้เทพโสธร
จ้ะ
อะไรนะเขาเรียกแผลง
จ้ะ
ค่ะ150 บาท
150 บาท
จ้า
อันนี้เหลืองอะไร
<laughs> เหลืองสะดูดีนะคะ
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
มี2กระถางกระถางละ100จ้า
จ้ะเหลืองสะดุดีนะคะ
ค่ะพี่แมว
ต่อมาเหลือง
เหลืองทวีวัฒนานะคะ100
จ้ะ
บาทเช่นเดียวกันนะคะ
นี่นะคะเหลืองทวีวัฒนานะ
จ้า
ด้านนี้ล่ะ
เหลืองวันชนะค่ะ
เหลืองวัชนะ
100 บาท
100 บาท
ทุกกระถาง
ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ อันนี้ธาตุบางแก้วแผงค่ะพี่
จ้ะ
100 บาท
100 บาท
จ้า
ต้นนี้
ต้นนั้นเป็นลูกไม้ ลูกไม้ผสมของ วิมลสาคร
จ้ะ
นะคะ อยู่ที่100 บาท
ท่านผู้ชมค่ะด้านนี้เป็นวิมลสาครเขาแผงนะคะท่านผู้ชมสวยมากเท่าไหร่เอ่ย
วิมลสาครแผงก็ให้ไป100 บาทจ้า
100 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
จ้า จ้าพี่แมว
สวยๆเลยต้นนี้จ้ะ
ต้นนั้นเป็นสีลำพูน
จ้ะ
สีลำพูนก็ให้ไป100 บาท
จ้ะ
นะคะค่ะ
นี่ค่ะ
นางฟ้า70 บาทค่ะพี่แมว
นางฟ้า70 บาท
ค่ะ
เนี่ยต้นนี้เป็นวิมลสาครนะคะท่านผู้ชมที่ว่าสีเขาจะกัดสีแบบนี้นะคะอันนี้คือเขาแผงมา
ใช่ค่ะ อือฮึ
นี่นะคะแผงมาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะแต่ใบเขาก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าแผงมาเนี่ยคือกลัวสีจะไม่เหมือนกันนะคะนี่นะคะนี่นะแต่พี่แมวคิดว่าบอลหน้านี้เขา
อือฮึ
คือเขาเล่นสีไปทั่วเลยนะถึงมันจะสวยสวยแตกต่างกันไปนะคะค่ะ
อืม
วิมลสาครต้นนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะ
วิมลสาครวันนี้เซลไปหมดเลยพี่100 บาทเลย
100 บาทเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะอันนี้มิ่งมงคล
อันนี้ มีคนเท่าไหร่จ๊ะ
100 บาทจ้า
100 บาทนะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้า
ต่อมาด้านนี้ค่ะศิลาหุ้มทอง
อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงค่ะพี่แมว
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ วันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะมี 2 ต้นใช่ไหม
จ้า ใช่ค่ะมี2ต้นนะจ๊ะ
นี่นะคะ
จ้า
ต่อมาด้านนี้จ้ะ
อันนี้เขาสมิง
จ้ะ
เขาสมิง100 บาท
จ้ะ100 บาทจ้ะด้านนี้จ้ะ
ค่ะมี2 กระถาง พญาพันวัง
จ้ะ
100 บาทจ้ะ
ค่ะอันนี้แล้วเหรอ
จ้ะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่
จ้ะ
ลูกไม้ไก่นะจ๊ะใบแข็งแล้วแข็งแรงมากเลย
สวยนะ เท่าไหร่เอ่ย
ใครไวใครได้นะ100
จะมีต้นเดียวเนาะ
หนูให้ 100 เดียวใช่
ต้นนี้ล่ะ
คุ้มทรัพย์แดง
จ้ะ
100 บาทจ้ะ
คุมทรัพย์แดงนะคะ 100 บาท
ค่ะ อันนี้เป็นบอลเก่า
จ้ะ
70 บาทจ้ะพี่
70 บาท
จ้ะ มนต์สวรรค์
จ้ะ
100 บาทค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
ก็ลูกไม้ยอดมงกุฎนะคะ
จ้ะ
100 บาท
จ้ะ
ค่ะ เดือนเมษา
ค่ะ
100 บาทจ้า
จ้ะ
แล้วก็อันนี้เป็นความสวย ลูกไม้เอ้ยไม่ใช่ลูกไม้มันแผงมาจาก วันเก่าอีกทีนึงนะคะ
จ้ะ
อันกรนี้ขอ150 บาท
150 บาท แล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
ค่ะ อันนี้พระนารายณ์
จ้ะ
พระนารายณ์100 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ โอ้โหวันนี้พี่นกน้อย
จ้ะ
ขายบอนสีสวยมากนะคะท่านผู้ชมโอ้ราคาน่ารักนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะจ๊ะ FC ส่งท้ายปีเก่ากันด้วยวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้โห วันนี้สวยมากท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ
จ้ะ
เลยค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม โทรช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่อง ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ FC บอกต่อนะคะ มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายในช่อง YouTube ป้าแมวหลากหลายท่านนะคะโอ้โหแล้วมีบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยพี่นก
ค่ะ
วันนั้นพี่พันทิพย์ฝากขอบคุณ FC มาทุกท่านเลยนะ ช่วยซื้อของแกหมดตู้เลยอ่ะ
หมดทุกบ้านแล้วบ้านน้องน้อยหมดไหมคะ
แล้ววันนี้บ้านพี่นกน้อยก็ต้องหมดสิเนาะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แมว
ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า
ค่ะ